สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนจะมาทำอะไรต้นข้าว
วันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์คุณครูวรุณรัตน์นั่นเองค่ะทุกคนทุกคนที่เคยอยู่โรงเรียนศึกษานารีวิทยาก็ต้องเคยเจอคุณครูวรุณรัตน์อย่างแน่นอน
วันนี้เราจะสัมภาษณ์คุณครูในมุมที่หลาย ๆ คนเนี่ยจะไม่เคยเห็นกันมาก่อน แล้วก็เนื่องจากคุณครูเนี่ยก็ใกล้ที่จะเกษียณแล้วนะคะ เราก็เลยจะทำวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่พวกเราอยากจะให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็จดจำไปพร้อม ๆ กันนะคะ ถ้า
ใช่เลย
เราพร้อมแล้ว เราไปให้คุณครูแนะนำตัวแล้วก็เริ่มพูดคุยกับคุณครูเลยดีกว่า ขอเชิญคุณครูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ คุณครูก็ชื่อคุณครูวรุณรัตน์เนาะนามสกุลวุฒิมานพก็อยู่ที่นี่มาประมาณ ยี่สิบหก ปี ซึ่งครูมีความผูกพันกับโรงเรียนศึกษานารีวิทยามาก เดือนกันยายนนี้เป็นวันวันที่ สามสิบ จะเป็นวันสุดท้ายที่คุณครูจะต้องอยู่ที่โรงเรียนศึกษานารีวิทยาแห่ง
ใช
คุณค่รูทำไมถึงเลือกที่จะมาเป็นคุณครูคะ
ตอนเด็กอ่ะครูอยากเป็นครูมาก ครูอยากเป็นครูจริงๆไอ้ตัวนี้นะคะ แต่ตอนนั้นครูครูก็ไม่รู้เลยว่าอาชีพครูนี่มันคืออะไร ต้องทำเกี่ยวกับอะไรบ้างเนาะตอนเป็นเด็กเราก็ฝันของเราตามภาษาเด็ก อยากเป็นครู แต่ก็ไม่รู้ว่าครูคืออะไร ก็คือเห็นเขาเป็นก็อยากจะเป็น แต่พอได้มาเป็นจริงๆ พอได้มาเป็นจริงๆเนี่ย มันจะเกิดความรู้สึกว่า มันใช่เราจริงๆ เด็กของครูทุกคนจะต้องก้าวผ่านช่วงชั้นที่คุณครูเป็นที่ปรึกษา และครูได้ช่วย ได้ช่วยและได้ให้และก็สร้างเด็กคือสิ่งที่ครูภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตของความเป็นครูนะคะ
ถ้าเวลามีคนพูดถึงคุณครูในทางลบๆอะค่ะ คุณครูรู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็คุณครูมีวิธีการจัดการกับสิ่งเหล่านั้นที่คุณครูได้ยิน หรือว่าอารมณ์ที่บางทีเราจะรู้สึกแย่จากคำที่เราได้ยินยังไงบ้างคะ
มันจะมีอยู่สองคำที่เข้ามาในชีวิตหนู ก็คือหนึ่งคำเยินยอคำชื่นชม สองคำด่าคำติคำนินทา ลับหลัง ครูไม่ต้องการให้ใครมาว่าลูกครู ครูไม่ต้องการให้ใครมาด่าลูกครู ครูขอเป็นคนว่า และทำลูกครูให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นใครจะมาว่าครูตอนนั้นครูไม่ว่าเลย ขอให้ครูทำหน้าที่ของครูให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีผลสะท้อนกลับมาว่า ครูจะต้องโดนเด็กด่าในใจนะ ณ เวลานั้นคุณครูพูดคุณครูสอนคุณครูอบรมอะไร หลายๆคนด่าครูในใจครูก็รู้ ธรรมชาติของคนน่ะมันไม่พอใจอยู่แล้วแหละสำหรับใครที่มาว่าเรา เพราะฉะนั้นคุณครูไม่เคยโกรธ คุณครูไม่ถือโทษเลย เพียงแต่ณเวลานั้นมันต้องตั้งสีหน้าว่ามันต้องโกรธ ครูจะให้อภัยทุกคนเสมอ และครูจะบอกเสมอว่าณเวลาหนึ่งที่หนูมีอนาคตของตัวหนูเองแล้ว หนูจะคิดถึงคำด่าคำว่าคำบ่นของครู ใช่ไหมคะ
อยากที่จะบอกอะไรกับศิษย์ตั้งแต่ปีแรกยันปีสุดท้ายที่สอนหรือว่าเป็นคนที่จะเข้ามาในโรงเรียนศึกษานารีวิทยาแล้วอยากที่จะมาดูคลิปนี้คะ
อยากฝากอะไรกับเด็กๆที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้บ้างค่ะ
อยากฝากอะไรเหรอ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดในการเป็นนักเรียนที่ดีของครู ในการเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ ในการเป็นเยาวชนที่ดีของสังคม นะคะ ในเมื่อหนูมีโอกาสตรงนี้แล้วขอให้หนูได้ใช้โอกาสตรงนี้ ให้ให้เต็มที่ให้เต็มที่คนไหนที่ได้ก้าวเข้ามาเป็นนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนศึกษานารีวิทยาหรือโรงเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าหนูเป็นนักเรียน ขอให้หนูใช้ชีวิตการเป็นนักเรียนให้ ให้ดีที่สุด
อยาก มีอะไรจะให้คุณครูได้ฟังด้วยค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเรา
อืม
ฟังคุณครูพูดในมุมมองของคุณครูเนาะวิดีโอนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วก่อนที่คุณครูจะเกษียณหนูก็ไม่รู้ว่าอีกนานไหมที่เราจะได้เจอกันแบบต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลย
อืม ใช่
ชวนเพื่อนๆที่เป็นตัวแทนที่เคยมีคุณครูเป็นที่ปรึกษามา เจอคุณครูแล้วก็พูดว่าเพื่อนๆแต่ละคนรู้สึกอยากจะบอกอะไรกับคุณครูบ้างค่ะก็
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวให้เพื่อนๆเปิดกล้องเลยดีไหมต้นข้าว
อ๋อตอนนี้ทุกคนเข้ามาฟังครู
เปิดกล้องเลยแล้วทุกคนจริงๆแล้วที่วันนี้ทุกคนเข้ามาฟัง
บุญญาวี เป็นสาวแล้วนะเราเอ้ยสวัสดีค่ะขวัญชนกหน้าบานเลยเราเอ้ยพัชราภา อืมสวัสดีค่ะจิตอาภา
อุ๊ยแอบร้องไห้ฟังแล้วแอบร้องไห้
เออ โอ้ ยโอ้ยคุณครูคิดถึงนะเหลือเวลา แล้วนะคุณครูตั้งใจไว้เลยว่าพวกเรามสามพอดีคุณครูเกษียณเนาะ แต่พอเอิญมันมีเจ้าโควิดเข้ามาเนาะเราเลยไม่ได้เจอกันเลยโอ้ยคิดถึงคิดถึงว่าแล้วเนาะคิดถึงถึงทุกคนนะคะ
แต่ว่าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะบอกกับคุณครูก่อนที่คุณครูจะเกษียณกันบ้าง
ก็หนูอยากจะบอกครูมุ้ยว่าตอนนั้นนะคะหนูสอบคะแนนคณิตเนี่ยได้น้อยมากๆเลยนะคะแล้วครูมุ้ยก็แบบว่า
อืม
พยายามแบบให้กำลังใจหนูคอยบอกหนูว่าคอยกดดันจนหนูสามารถแบบว่าคะแนนหนูแบบเพิ่มขึ้นมากขึ้นก็อยากจะขอบคุณครูมุ้ยตรงนั้นมากๆเลยนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่เวลาเราแบบแอบเล่นโทรศัพท์ใต้โต๊ะ
<laughs>
ครูมุ้ยก็จะแบบว่าคอยแบบตักเตือนเราว่าแบบกลัวว่าเราแบบจะเรียนไม่ทันเพื่อนก็เลยคอยตักเตือนเราแล้วก็ขอบคุณครูมุ้ยมากๆที่คอยผลักดันเราให้ให้ขึ้นมสองได้ขอบคุณค่ะที่คอยตามงานเราครูมุ้ยเหมือนแม่คนที่สองของพวกเรามากๆขอบคุณค่ะ
เรื่องที่หนูประทับใจมากก็คือเป็นวันที่หนูเรียนลูกเสือค่ะ และเป็นวันที่หนูลืมติดเข็มกลัดหน้าอกมา คุณครูก็รีบพาหนูเข้าสหกรณ์เพื่อที่จะไปซื้อใหม่ค่ะ
อืม
เพราะกลัวที่หนูจะโดนหักคะแนนหรือโดนลงโทษจากคุณครูค่ะ
<laughs>
มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วเราเจอตอนแรกเราคิดว่าต้องดุมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ใช่ ครูดุมากค่ะแต่ว่า
ดูจริงๆ
แต่ว่าการที่ครูดุเนี่ยมันก็มีเหตุผลของครูค่ะ ครูเนี่ยจะคอยสอนมาตลอดว่าอะไรที่ดีไม่ดีอะไรทำได้ทำไม่ได้
อืม
แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่หนูเจอแล้วหนูรู้สึกว่าประทับใจมากที่สุดคือวันนั้นที่หนูปวดท้องค่ะแล้วหนูต้องไปนอนห้องพยาบาล
อือฮึ
แล้วปกติเนี่ยเราเป็นเด็กมัธยมจริงๆครูไม่จำเป็นที่จะต้องมาเฝ้าเรามาดูเราใช่ไหมคะแต่วันนั้นเนี่ยครูก็มาดูหนูค่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความรู้สึกดีใจรู้สึกว่าเหมือนครูเป็นแม่อีกคนหนึ่ง
อืม อืม
เรามันบอกไม่ถูกค่ะตอนนั้นก็รู้สึกดีมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะลูก
ครู ครูเป็นครูคนหนึ่งที่ดีมากๆถ้ามีโอกาสก็อยากจะเจอแล้วก็อยากจะเรียนกับครูอีกครั้งค่ะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูวรุณรัตน์ที่คอยช่วยเหลือหนูและก็เพื่อนๆมาโดยตลอด
อืม ค่ะ
หนูประทับใจในตัวครูมากๆรักครูนะคะ
สวัสดี ค่ะ